بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 เดือน 6 2564 ครับ ในวิชาฟิกนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ การละหมาดนะครับ ในเรื่องของการเดินทางนักเรียนย้อนกลับมาของเก่าก่อน นะครับ ทบทวนเรื่องการละหมาดในการเดินทางนะครับ ทบทวนในเรื่องการละหมาดในการ เดินทางนะ เมื่อเราเดินทางไกลครับ ศาสนา นะ บังคับให้เราละหมาดฟัรดู5เวลา แต่มีข้อผ่อนผัน อนุญาตให้ทำการอะไรครับละหมาดย่อ ทำการละหมาดรวมนะ ในบทที่แล้วครับเราให้ความหมายของการละหมาดย่อและเงื่อนไขของมันไว้นะครับ การละหมาดย่อครับคือการละหมาด4รอกะอัตกลายเป็น2รอกะอัตนะเฉพาะละหมาดที่มีอยู่4รอกะอัตครับจะกลายเป็น2รอกะอัตนะผู้กลมก็คืออนุญาตทำได้โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1. การเดินทางนั้นศาสนา อนุญาต 2. เดินทางเกินกว่า2มัรฮะละห์ 3. ออกจากหมู่บ้านเสียก่อน 4. เนียดย่อละหมาดในขณะตักบีรอตุนรอม 5. ไม่สามารถย่อละหมาดตามหลังอิหม่ามที่ละหมาดสมบูรณ์ 6. สามารถย่อละหมาดดูรี อัสรี อีชา เพราะว่ามันมีอยู่4รอกะอัต 7. ไม่สามารถย่อละหมาดที่เป็นการละหมาดใช้ 8 และต้องคงอยู่ในการเดินทางถึงจะทำการละหมาดย่อได้ทีนี้ที่2ครับ เป็นเรื่องของการละหมาดย้ำคือแปลว่าละหมาดรวมนะหมายความว่าย้ำหมายความว่าคือการเอาละหมาด2เวลา ไป รวมทำไว้ในเวลาเดียวกันเอาละหมาด2เวลาไปทำในเวลาเดียวกันนะจับคู่ได้ดังนี้เลยครับไม่สามารถสลับคู่ได้นะครับสลับคู่ได้อย่างนี้ครับดูรี่รวมกับ อัสรี นะถือว่าเป็นในช่วง ละหมาดในช่วงตอนไหนตอนเช้านักเรียน อยู่ในกลางวันยังมีแสงอาทิตย์อยู่จะจับคู่กันเองละหมาดในช่วงกลางวันนะละหมาด มักริบรวมกับละหมาดอีชานะไปรวมกับอัสรีไม่ได้นะถือว่าเป็นละหมาดในช่วงเวลากลางคืนนะแบ่งเป็น2ภาคครับภาคกลางวันกับภาคกลางคืนดูรีกับอัสรีนั้นเป็นกลางวันมักริบกับอิชานั้นเป็นกลางคืนนะ อ่ะทีนี้ครับการละหมาด รวมครับมันมีอยู่2แบบ นะการละหมาดรวมนั้นมีอยู่2แบบนะครับ อันที่1เราเรียกมันว่าละหมาดรวมก่อน นะรวมก่อนหรือย้ำตักดีม ย้ำตักดีมนะคือการเอาละหมาดในเวลาที่2มาทำในเวลาที่1นะย้ำอีกทีครับละหมาดในเวลาที่2มาทำในเวลาที่1อ้าวจับคู่เมื่อกี้จับคู่แล้วครับดูรี่คู่กับอัสรีมักริบคู่กับอิชานั้นดูรี่นั้นจะเป็นเวลาที่1อัสรีเป็นเวลาที่2มักริบเป็นเวลาที่1เป็นเจ้าของเวลาอิชาเป็นเวลาที่2ครับเราอยากที่จะทำการละหมาด ย้ำครับย้ำตักดีมครับเราก็ต้องเนียดเอาละหมาดอัสรีมาทำในเวลาทำเวลาไหนทำในเวลาดูรีอัสรีมาทำในเวลาดูรีอ้าวสองอันนี้ย่อได้ไหมครับ ย่อได้ทั้งคู่เลยแสดงว่าเราทำละหมาดดูรีย่อและรวม2รอกะอัตหลังจากนั้นให้สลามก็มาทำละหมาดอัสรีย่อและรวม2รอกะอัตรวมกันเท่ากับเท่าไหร่4รอกะอัตนะครับนะ2รอกะอัตก็ให้สลามที2รอกะอัตก็ให้สลามทีมักริบก็เช่นกันครับ มักริบนั้นเป็นเวลาที่1อิชานั้นเป็นเวลาที่2ครับเมื่อ เรา มักริบย่อได้ไหมครับมักริบนี้ย่อไม่ได้นะพอเป็นละหมาดที่มีอยู่3รอกะอัตนะอิชานั้นมีย่อได้ครับละหมาดซิลุอัตกลายเป็น2รอกะอัตละหมาด3รอกะอัตเสร็จให้สลามก็ละหมาดอิชานะมารวมทำในเวลาเรียกว่าย้ำตักดีมนะครับรวมทั้งหมดทำกี่รอกะอัต5รอกะอัตอันนี้เรียกว่าละหมาดย้ำตักดีมรวมก่อนคือเอาละหมาดเวลาที่2มารวมทำในเวลาที่1นะครับฮุกกลมของการละหมาดฟัรดูนั้นเป็นวาญิบย้ำอีกทีฟัรดูนั้นถือว่าเป็นเสาหลักของศาสนานักเรียนจะทิ้งละหมาดไม่ได้ไม่ว่านักเรียนจะไปอยู่ใน การกระทำใดในเวลาใดนะยกเว้นเราไม่มีสติ เราสลบ เราเป็นไม่รู้สติแล้วอย่างนั้นแหละครับถึงจะไม่ฟัดดูแต่เมื่อเรายังมีสติสัมปชัญญะอยู่ศาสนาก็จะบังคับให้เราละหมาดนะนั้นละหมาดฟัดดูต่อให้เราอยู่ที่บ้านเราเดินทางไปที่อื่นก็ยังถือว่ามันเป็นวาญิบส่วนฮุกกมของการย่อและรวมละหมาดนั้นก็คืออนุญาตให้ทำได้นะ คุณครูฝากไว้แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ